เอาอีกแล้วพี่น้อง พ่อโชคพ่อลาบอีกแล้วครับผมอยู่ใต้อยู่ก่อไผ่ครับนี่ กำลังนอนหลับเลยครับ ยังเว้นมันเย็นดีครับผมอยู่หมองนี้อยู่ก่อไผ่นี่ครับ ครับผมพี่น้อง สวัสดีครับผมตะไนห้วยราชครับ พี่น้องครับผม มื้อนี้บ่ได้ออกไปหากินเนาะครับ สิเฮ็ด ฉากหนังครับผม ให้ศิวะโทรมา ว่าหนังสั้น อยากเอาลงแล้วครับผมว่ามันโดดแล้ว ศิวะบอกว่าขาดอยู่ฉากหนึ่ง ผมเลยสิเฮ็ดไปให้ครับผมพี่น้องนี่คืออุปกรณ์ครับ อุปกรณ์หนังสั้นครับผม <laughs> ง่ายๆครับผมพี่น้อง <laughs> บ่ได้มาขายเพิ่นนะครับผม นี่ ให้พี่น้องเบิ่งครับ อุปกรณ์ครับผม <laughs> ง่ายๆเลยครับผม นี่ก้นมันนี่ครับ เจาะครับผม เจาะแล้วเสียวมันยัดเข้าไปนี่ครับ ยัดเข้าไปในนี่ครับผม ยัดก็เดี๋ยวยัดให้พี่น้องเบิ่งว่าเขาเป็นแบบนี้ครับ บิดครับผม นี่ <laughs> อุปกรณ์ครับ <laughs> จับง่ายๆเลยครับผมบัดนี้ นี่คืออุปกรณ์ครับ แล้วก็ก่อไผ่ครับผม เป้าหมายคือก่อไผ่พี่น้อง สิเอาเสียกมัด แล้วก็ หย่อนลงมาครับผม นี่คือฉากหนังนะครับผมฉากหนังสั้นที่เฮ็ดค้างไว้พี่น้อง เดี๋ยวหาหมองขึ้นก่อไผ่ก่อนครับมา ขึ้นใจดี จะขึ้นได้ครับผม ฮะ อึ๊บ เดี๋ยวสิเฮ็ด ให้มันหย่อนลงมาก็ พี่น้อง หามุมก่อนครับ มันจะขึ้นได้ เอาต้นนี่วะ เอางาได้ดีครับมันต้องสูงๆครับผม ว่าซั่นมันสิบ่คือครับพี่น้องเอ้า ติดตามครับ อู้ทั้งหมดคือกอบ่ ทั้งหมดครับ นี่ คือครับคือครับ เดี๋ยวจิไปเบิ่งทั้งผลก่อนครับผม พี่น้องอุ้ยน้องใหม่ครับ นี่พี่น้องเบิ่งน้องใหม่ครับผม หลักเอาซะบ่น้องมาแงงได้ครับผม นี่ครับ เอาอีกแล้วพี่น้อง พ่อโชคพ่อลาบอีกแล้วครับผมอยู่ใต้อยู่ก่อไผ่ครับนี่ กำลังนอนหลับเลยครับ ยังเว้นมันเย็นดีครับผมอยู่หมองนี้อยู่ก่อไผ่นี่ครับ พี่น้อง สงสัยจะได้โชคได้ลาบอีกแล้วครับ มื้อนี้วันที่เท่าใดมื้อนี้ นี่วันที่29ครับผม29 30พอดีเลยครับ ได้โชคได้ลาบอีกแล้วครับผมนอนกำลังนอนนิ่งๆเลย สิบ่รบกวนมันครับผมพี่น้อง มาเฮ็ดงานอันนึงได้ แสดงว่าเขาได้โชค ได้ลาบอีกแล้วครับ เฮ็ดอันนึงอีกได้อีกอันนึงครับผม <laughs> เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งครับผมพี่น้องครับ เฮาเบิ่งเอาไผเอามันเด้อสิบ่บอกนะครับบาดนี้ เอาหยุดนิ่งครับ เอาทุกมุมเลยครับผมเอา นี่ เบิ่งเอาเองครับ นี่ เอาพ่อครับผม พี่น้อง พี่จีเห็นแล้วเนาะ พี่จีเห็นแล้วครับผม พ่อครับบ่รบกวนเพิ่นหลายครับไปเฮ็ดงานเจ้าของตัวมา พี่น้องครับมา ไว้ตัวครับตัวเดี๋ยวเพิ่นสิรู้สึกตัว อ้าวคือโชคดีแต่พี่น้องไม่เฮ็ดอันนึงได้อันนึงครับผม ไป เบิ่งเฮ็ดงานตัวครับผมมา โอ้ คือครับต้นนี้ เอาอันนี้แหละ นี่ง่ายนี่ครับผม น่าจะได้ครับ น่าจะได้ครับผม เดี๋ยวเบิ่งก่อน เดี๋ยว งานนี่น่าจะได้ครับแต่ว่าที่ขึ้นไปมัดจังไดแค่นั้นเอง โอ้ยทางนอกสิง่ายกว่าบ่ เบิ่งทางนอกอีกครับผมมา <laughs> โชคดีขนาดเลยครับผม <laughs> ไก่หวยออกพอดีเลยไปพี่น้อง บ่ไปรบกวนครับไปเบิ่งข้างนอกก่อนให้มันเฮ็ดง่ายกว่าพี่น้องมา หมาเอ้ยอย่าเห่าเด้อ มันสิง่ายครับผม นี่อยู่ต่ำๆนี่ครับ นี่ เดี๋ยว อึ๊บโอ้ ยากคือกันนะครับผมหาฉากหนังครับ <laughs> คือ บ่ได้วะพี่น้อง คือลงแนวนี้ ต้องหาแนวมาค้ำแล้ววะนี่ก่อนสิได้ครับ เดี๋ยว หาก่อน โอ้ยากพี่น้องยาก ฉากหนังครับผม มันบ่ได้คือว่าครับ พี่น้องครับผม ได้อุปกรณ์แล้วครับนี่ ครับ นี่ ครับผมเดี๋ยวสิผูกเชือกใส่นี่ครับ มือบ่ได้เอาโทรศัพท์มานำครับ <laughs> เอาตะโกโปรมา ก็เลยเฮ็ดงานยากแน่ครับผม <laughs> นี่ เดี๋ยวจะผูกเชือกใส่นี่ครับ แล้วก็จะผูกใส่ ปลายขวดย้อนลงครับผม ผิดครับ พอดี อยู่ใกล้บ้านสร้างเพิ่นครับเพิ่นก็เลยจอให้ครับผม นี่เดี๋ยวเราสิผูกเชือกใส่กลาง สอดมาครับผมพี่น้องเอ้า ไปเรื่อยๆครับผมอีกจังหวัดก็แล้วล่ะแต่ว่ามื้อนี้ดีใจแล้วครับ ดีใจยังฮู้บ่พี่น้อง <laughs> มีโชคครับผม <laughs> มีโชคมีโชคครับ ใกล้จะหวยออกพอดีเลย เอาเฮ็ดงานก่อนครับผม เดี๋ยวจังไปเบิ่งผมก็บ่ได้ฮู้หรอกว่าสิได้เลขตัวใดครับจังไปเบิ่งเอาครับผม แง่เขาบ่ล่ะ แง่บ่เขาอีก <laughs> ทะลุแล้วครับ ดึงให้กลับก่อนนี่ เอ้า <laughs> สอดผิดข้างอีก เว้ย สอดผิดข้างพี่น้อง ต้องสอดแต่ทางนี้ลงไปครับ ไฟแช็กกับบ่มี มีไฟแช็กสีง่ายเลยนี่ ได้ปะ ได้อยู่ได้อยู่ดึง นี่ครับ ผมจะขวดไว้นี่เลย มัดหลายๆเลยครับผม นี่ มันจะอยู่ของสิครับ อร่อยครับผม นี่ เดี๋ยวยัดเข้าไปไหมครับ ต้องยัดเข้าครับผม นี่ ปึ๊บ ได้ปะ ได้ครับผมพี่น้อง ตรงปะนี่ ตรงปะ อู้ไปใส่ ปล่อยมันไปครับผม ปึ๊บ โอ้มันบนิ่งครับ ต้องร้อยมันนิ่งครับผม ผ่านได้ล่ะ โดนเติบอยู่ดิเนี่ย เสียงหม้อใส่ยังมากครับผม หมอ ครับผมพี่น้อง ตักได้บ่ได้ครับมันหมุนครับผม เดี๋ยวต้องส่งให้ซีว่าเบิ่งก่อนว่ามันสิได้บ่ได้ครับ <laughs> ได้บ่ได้กระซาครับงาน มีแนวหนึ่งได้แล้วครับผม <laughs> โอ้ท่านเดี๋ยวไม่มีไปขึ้นเพิ่นอยู่ครับ ช่างตอบครับผม ได้แล้วแนวหนึ่งไอ้ <laughs> ชั่วๆคือได้แล้วครับเบิ่งเอาไผเบิ่งมันนะครับบ่บอกพี่น้อง ติดตามครับผม เดี๋ยวจะส่งให้ซีว่าเบิ่งก่อนว่าผ่านบ่ผ่านครับผมติดตามครับแต่ในหัวราชศิวาสีแก้วพี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับผมผู้ใดได้เลขอิหยังก็บอกนะครับ ใกล้จะออกแล้วหวยก็ได้ติดตามครับผมสวัสดีครับผม นี่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งทางนี้พี่น้อง สิเห็นเพิ่นบ่ครับ อุ้ยเห็นอยู่ครับผม บ่เห็นครับ บ่เห็นบ่เห็นครับผม